สวัสดีทุกคน พี่ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวหนูกดติดตามกลับด้วยทุกคน โอ้วันนี้ไลฟ์นานมากเลยสามชั่วโมงเลย เอ้ยขอบคุณพี่แก้วเสียแก้วขอบคุณค่ะ พี่มีอีกไหมดอกกุหลาบ Hi Hello My name is Cream เฮ้ยกูเบื่อฝรั่งเดี๋ยววะอย่าลืมติดตามกลับนะครับ โอเคพี่เติ้ลโอเคค่ะพี่เติ้ลพี่เติ้ลส่งส่งของขวัญมาให้ด้วยสมมติทำไมฉันจะไปพัทยาฉันอยากไปเที่ยวด้วยกัน No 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 I um กูจะพูดอะไรล่ะ เธอฝรั่งไปไกลๆได้ไหมฝรั่งเนี่ย ยิ่งแห้งว่าบ่เป็นอยู่เด้อโถพี่แก้วขอบคุณค่ะ พี่แก้วช่วยหนูทำภารกิจหน่อยได้ไหมข้างบนเนี่ย มันเป็นกระทงอ่ะ เนี่ยมันแปดอันแล้วเหลืออีกสิบสองอัน อยู่จังหวัดไหนคะอยู่สระแก้วค่ะ อะไรเนี่ย พัทยา no um I come from Thailand uh in สระแก้ว ใช่ไหม มันพูดอย่างนี้ใช่ไหมกูก็บ่เป็นเว้ย ผมอยู่อารันอ๋อโอเค พี่อยู่ พี่อยู่สระแก้วค่ะ อยู่เขาฉกรรจ์ที่มันมีลิงเยอะๆ เติ้ลขอของขวัญหน่อยได้ไหม น้องเติ้ลพี่จะไปนอนแล้วนะ Bangkok yes บ้านแม่ผมเลย โอ้อยู่แถวไหนบ้านแม่เติ้ลอะสวัสดีค่ะเก้าสิบสามคน ทุกคนเราจะไปนอนแล้วนะ พรุ่งนี้ค่อยมาคุยกัน ขอบ้านเขียวทีครับน้อง พี่เอกชัยได้ค่ะ พี่ทักหลังไมค์ได้เลย แต่พี่ต้องส่งของขวัญให้หนูก่อนนะ <laughs> ใครส่งของขวัญให้หนูหนูแจกหมดละตอนเนี้ยเนี่ยพี่พัทยาโอเค no no สวัสดีทุกคนแปดสิบหกคนดู no โอ้ฝรั่งมาแต่ไหนน้อง Help me please ใช่ค่ะพี่หนูทำไฟหน้ามาค่ะ พี่ช่วยหนูทำภารกิจหน่อยนะข้างบนอะใครก็ได้ทุกคน พี่กุ้งยังไม่นอนอีก นอนเถอะนะพี่กุ้งสวัสดีตอนเช้า อืม ไปเล่นกับพวกเรา โอเค แป๊บนึงนะเดี๋ยวแปลภาษาคุยกับฝรั่งก่อน อืมอืมอืม
คุณส่งของขวัญให้ฉัน
เอ้า ไปทั่วเลยกู อืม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 แป๊บนึงนะเนาะรอคุยหนูพี่กุ้งส่งของขวัญมาก่อนอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์หนูมันปิวเดี๋ยวมันจะไม่ได้ไลฟ์พวกพี่ดูแล้วนะ You um
You sent me a gift.
you send me again มาส่งของขวัญมาให้เลย บอกฝรั่งนี่บอกนั่นอยู่นั่นแหละว่าส่งยักเทือเฮนบอกภาษาอังกฤษว่าคืออยู่ทุกโอ้ยสวัสดีค่ะร้อยคนดูพี่ฝากกดติดตามหนูด้วยนะ ดีครับสุดสวยสวัสดีค่ะพี่มอสตั้งเป้าหมายของขวัญเล่น ใช่ แต่ก็ได้อยู่นะ ขนาดตั้งอุ้มใจห้าอันยังได้เลย อะไรเนี่ย มันบอกว่าอะไร อิสราเอล อ๋อ นั่น คนที่มาจากช่องเอเลแน่เลย อืม ฟัง
You sent me a gift.
<laughs> you send me again มาเนี่ยพี่เต๋า พี่เต๋ายังไม่นอนอีกเหรอ น่ารักจังเนาะพี่ ขอบคุณค่ะ ตั้งกุหลาบร้อยดอก ครบโดนตบโดด ครบโดดตบโดนตบยี่สิบ ไม่เอาดอกกุหลาบมันเดี๋ยวตั้งก่อนแป๊บนึงใจเย็นนะทุกคน ใจเย็นเย็นนะ น่ารักครับ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ทุกคนช่วยส่งอันนี้ให้หน่อยดิ มันเป็นตื่นมาก็เจอคนสวยเลยเบอร์ใจพี่มอสช่วยหนูหน่อยอีตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยใครก็ได้ ลงทะเบียนภาภาษาฮีบรูฮีบรูกุหลาบมันสามารถส่งได้ทุกคนเน้นจำนวนเอา อืม อันนี้มันให้หนูตั้งอะไรไม่รู้เนี่ย เป้าหมายสายฟ้าแลบเนี่ย ทุกคนใครมีก็ช่วยส่งหน่อยนะ yes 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 อ๋อทุกคนตีสามสี่สิบห้าเราจะไปนอนแล้วนะพรุ่งนี้เราตื่นเจ็ดโมงนะ โอเค ครบทำเลยดูต้องมีอะไรเล่น ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทุกคนเดี๋ยวตั้งให้รอสักครู่ อืมอืมอืม